ฟื้นฟูระบบราก บำรุงราก นำพาอาหารเข้าไปสู่รากทุเรียน ด้วยโพแทสเซียมฮิวเมต เพิ่มการสะสมอาหารนะครับ เนื่องจากว่าหากรากนะครับ ดูดกินอาหารได้ดีนะครับ ต้นก็จะสะสมอาหารได้ดีนะ การแตกยอดนะครับ ก็จะสามารถทำได้ดีนะครับ ข้อยาวนะครับ แตกยอดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่โทรนะครับ 0874968874 นะครับ หรือเพจ Facebook นะครับ ปลูกทุเรียนอีสาน ดินร่วนปนทรายนะครับ หลังจากหลายท่านเอาไปทดลองใช้แล้วนะครับ ผลตอบรับก็กลับมาก็บอกว่าต้นมันสดชื่นขึ้นนะครับ รากกินอาหารได้ดีขึ้นนั่นเองนะ